อะไรนะครับ อ๋อครับผม ละครเรื่องพรหมพยศนะครับผมก็ on air ไปแล้วสอง อี พี นะฮะกระแสตอบรับก็ดีมากครับดีมากครับมีหลายๆคนแบบว่าชอบละครทั้งเรื่องของภาพทั้งแสงทั้ง feel ของละครนะครับที่เป็นละครพีเรียดนะฮะแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้กลับมาเล่นพีเรียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งนานมากครับจะมีโอกาสเพราะว่า ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เล่นพีเรียดเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบ ต่างจังหวัดอยู่ชุมชนมีทุ่งนา มีประเพณีต่างๆของปี สองห้าหนึ่งสาม นะครับผมก็จะมีเรื่องราวพวกนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นสีสันในเรื่องก็จะสวยงามเสื้อผ้าวันนี้ก็เลือกเป็นเสื้อผ้าที่แบบเน้นสีสันหน่อยนะครับผมตาม feel ของละครนะฮะก็ อยากให้ทุกคนได้ลองดูครับกับละครเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะแฝงข้อคิดค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็เป็นละคร feel good ครับ ละคร romantic comedy นะครับผมทุกคนก็